ถ้าการทำธุรกิจ Network Marketing ในรูปแบบของ Atomy ที่ซื่อสัตย์ไม่หลอกลวง ไปถึงเป้าหมายได้จริง แล้วสามารถมีรายได้ที่ทำให้คุณไปถึงฝัน เป็นธุรกิจถึงแม้ไม่มีเงินลงทุนหลักหมื่นก็ทำได้ เราจะทำกันไหมคะ สวัสดีค่ะ ชาร์ลอตโรสบัสเตอร์ ศรันยา อุตตมานนท์ค่ะ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดเกี่ยวกับ Atomy ค่ะ ก็มาทำความรู้จักกับจีสักเล็กน้อยนะคะ ปัจจุบันจีก็ทำธุรกิจส่วนตัวเปิดบริษัทมามากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ แล้วก็ยังทำธุรกิจ Atomy ด้วยนะคะ หลายคนคงสงสัยค่ะว่าการที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนี่ยนะคะ แล้วยังมาทำธุรกิจเครือข่ายที่ต้องบอกได้เลยว่า หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ธุรกิจเครือข่ายมันไม่น่าทำเลยนะคะ เป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะทำธุรกิจเครือข่ายค่ะนะคะสำหรับจี๊ดแล้วนะคะ การมีรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าเป็นความปลอดภัยของชีวิตนั่นเองค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จี๊ดเข้ามาทำธุรกิจ Atomy เพื่อให้จี๊ดนะคะไปถึงใน life scenario ของตัวเองที่ตั้งไว้ให้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะนะคะก็จะเล่าให้ฟังค่ะว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะ เคยถามจี๊ดว่าเป็นถึงเจ้าของบริษัทแล้วนะคะ แล้วมาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยได้เคยเจอคนรังเกียจไหมนะคะ แล้วก็เคยได้รับการปฏิเสธในการที่จะซื้อสินค้าอะไรไหมนะคะ จี๊ดบอกได้เลยว่าจี๊ดโดนมาทั้งสองอย่างค่ะนะคะ มีการรังเกียจจริงค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าคนที่รังเกียจเขาไม่ทราบค่ะว่าธุรกิจ Atomy เองเนี่ยค่ะเป็นธุรกิจแบบไหนนะคะ แล้วก็ได้รับการปฏิเสธค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เขาไม่ทราบค่ะว่า Atomy เองได้ผลิตสินค้าดีอย่างไรนะคะ นั่นคือหน้าที่ของเราค่ะ ที่จะอธิบายให้กับลูกค้านะคะ อันดับแรกเลยค่ะ จิ๊กก็อธิบายให้กับลูกค้าว่าบริษัท Atomy เองนะคะ เป็นบริษัทที่ได้รับตรา ซี ซี เอ็ม ค่ะ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการ คุ้มครองผู้บริโภคเกาหลีค่ะ ได้ออกให้กับทาง Atomy เองสำนักงานนี้นะคะเป็นสำนักงานที่จะเข้ามาตรวจสอบบริษัทค่ะว่าบริษัทเองนะคะ มีอะไรซ่อนเร้นไหมทำเพื่อผู้บริโภคจริงไหมนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายไหมนะคะ ฉะนั้นแล้วค่ะการที่บริษัทได้รับตรานี้แสดงว่าทางสำนักงานได้ตรวจสอบแล้วว่าบริษัททำธุรกิจแบบขาวสะอาดนั่นเองค่ะนะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของ Atomy ค่ะนะคะ สินค้า Atomy เป็นสินค้าที่ดีที่เราควรที่จะต้องอธิบายให้กับลูกค้าที่ไม่ทราบนะคะ นั่นคืองานวิจัยและงานพัฒนาค่ะ มาจากสำนักงานวิจัยพลังงานปรมาณูแห่งประเทศเกาหลีนั่นเองหรือที่เรียกว่าเคลี่นะคะ แล้วผลิตค่ะ ผลิตสินค้าชั้นนำนะคะ ให้กับเราโดยบริษัทชั้นนำระดับโลกอย่างโคมาเกาหลี และโคมา บี เอ็น เอช นั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วค่ะคำว่า absolute quality absolute price ซึ่งเป็นสโลแกนของบริษัท Atomy เอง พูดไว้ไม่เกินจริงเลยนะคะ สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีสุดๆ ในราคาที่ทุกคนจับต้องได้คือ สินค้าที่ราคาดีสุดๆนั่นเองค่ะนะคะก็จีเชื่อว่าการตัดสินใจที่เข้ามาร่วมกับธุรกิจอะโทมี่นั้นเป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดเลยนะคะแล้วมามองกันค่ะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะสถานการณ์โลกไม่ปกติแล้วนะคะเศรษฐกิจก็ตกต่ำนะคะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยทั่วโลกค่ะที่ตกต่ำนะคะแต่ขณะเดียวกันค่ะอะโทมี่เองสามารถที่จะปรับกลยุทธ์การตลาดนะคะเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์โดยการช่วยเหลือนักธุรกิจอะโทมี่นั่นเองค่ะนะคะแต่อะโทมี่ก็ไม่ปรับลดแผนการรับรายได้ให้กับนักธุรกิจค่ะนะคะแล้วยังไม่ใช่เท่านี้นะคะเรายังไม่ทราบเลยค่ะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนค่ะบริษัทอะโทมี่มองถึงอนาคตค่ะจึงได้ปรับแผนการทำดิจิทัลแพลตฟอร์มค่ะ เร็วขึ้นเพื่อที่จะรองรับให้กับนักธุรกิจค่ะนะคะฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะใช้ เอ พี พี นะคะหรือ Atomy Personal Platform นี้ไปทำงานนะคะโดยที่เราเป็นเจ้าของเองมาดูกันค่ะว่าแพลตฟอร์มระดับโลกนะคะไม่ว่าจะเป็น Amazon ที่เจฟเบโซเป็นเจ้าของนะคะ Alibaba ที่แจ็คมาเป็นผู้บริหารค่ะนะคะ Facebook ค่ะที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะคะเป็นผู้บริหารเช่นเดียวกันค่ะแล้วของประเทศไทยคือ ซี พี คุณธนินเจียรวรานนท์นั่นเองนะคะทุกท่านในที่นี้ค่ะที่จิ๊ดกล่าวมาแล้วนะคะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มระดับยักษ์ใหญ่ระดับโลกทีเดียวนะคะแน่นอนค่ะเขาจะต้องเก่งมากๆใช่ไหมคะเขาจะต้องมีเงินทุนระดับเป็นร้อยเป็นพันล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะเราทำได้ไหมคะเราคือคนธรรมดาค่ะที่ไม่ได้เก่งเลยนะคะ เราสามารถเข้ามาร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะมาทำเป็น personal platform ของเราเองได้แค่นี้ค่ะสุดยอดแล้วนะคะสำหรับธุรกิจอะโทมี่ค่ะนะแล้วจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะแล้วมันจะไปอย่างต่อเนื่องบริษัทเองก็มียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ได้เป็นกราฟที่เป็นลูกคลื่นเลยนะคะเรามียอดขายที่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ใช่เท่านี้บริษัทเองนะคะยังเปิดสำนักงานในประเทศต่างๆอีกด้วยนะคะล่าสุดมาค่ะก็จะมีที่ประเทศจีนนะคะในช่วงระหว่างที่เกิดโควิด สิบเก้า ค่ะตุรกีและประเทศอังกฤษนะคะเห็นไหมคะบริษัทไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาแล้วก็ขยับขยายไปสู่ตลาดโลกนั่นเองค่ะเบ็ดเสร็จแล้วค่ะจากที่เราดูเนี่ยนะคะ บริษัทนะคะเปิดมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบ ประเทศค่ะนะคะการขยายธุรกิจเครือข่ายไปยังทั่วโลกนี้นะคะมาจากวิสัยทัศน์ของบอร์ดผู้บริหารทั้งสามท่านค่ะท่านแรกคือท่านประธานพัคฮันกิลท่านที่สองคือท่านประธานคิมแทฮยอนท่านประธานชเวซึงกลนั่นเองค่ะนะคะแล้วจีเชื่อว่าหลายคนในที่นี้ที่ยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับอะโทมี่คงแปลกใจใช่ไหมคะว่าอะโทมี่ ขยายไปสู่ตลาดต่างประเทศนะคะเกี่ยวข้องอะไรกับเราซึ่งเราทำธุรกิจในประเทศไทยและเรารู้แค่ คนไทยเท่านั้นเองค่ะจีจะมาบอกวิธีการค่ะนะคะอันดับแรกเลยค่ะคือการที่เราใช้สินค้าเกิดความพึงพอใจค่ะชอบใช้นะคะใช้ชอบแล้วก็บอกต่อไปยังคนรอบข้างของเราค่ะโดยการที่เรานะคะสร้างผู้บริโภคข้างซ้ายและข้างขวาของเรานั่นเองค่ะนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งค่ะการที่เราขยายไปทั่วโลกนั้นนะคะเราจะไม่จำกัดชั้นลึกหมายความว่าคุณสามารถที่จะมีผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศได้โดยที่ไม่จำกัดจำนวนสมาชิกนั่นเองค่ะนะคะการทำธุรกิจอะโทมี่ก็ง่ายๆค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศการสมัครสมาชิกไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะไม่ต้องรักษายอดรายเดือนเหมือนกับธุรกิจเครือข่ายทั่วๆไปค่ะ พี วี ของเราเองที่เราสะสมเพื่อที่จะรองรับรายได้ในแต่ละสเต็ปนะคะก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตค่ะเพียงแค่คุณรักษาสมาชิกภาพของคุณปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะนะคะมาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะถ้าเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับธุรกิจอะโทมี่ค่ะเราจะมีรายได้อะไรบ้างนะคะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะอันดับแรกเลยคือ General Commission นะคะเป็นรายได้รายวันนั่นเองค่ะนะมาดูค่ะหลังจากที่เรากินนะคะใช้ชอบกับสินค้าอุปโภคบริโภคที่จะต้องใช้ทุกๆวันนะคะ อันดับแรกเลยคือเราสะสมส่วนตัวเราที่ หนึ่งหมื่น พี วี ค่ะนี่คือคะแนนส่วนตัวนะคะแล้วเราสร้างผู้บริโภคข้างใต้เราค่ะไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศจนวันหนึ่งค่ะคะแนนขึ้นมาซ้าย สามแสน ขวา สามแสน พี วี ค่ะวันนั้นเราจะได้รายได้บวกลบเจ็ดร้อยบาทนั่นเองค่ะในขณะที่สินค้าดีนะคะเรายังคงใช้ในชีวิตประจำวันของเราใช้อย่างธรรมชาติค่ะคะแนนสะสมมาจนถึงคะแนนส่วนตัว สามแสน พี วี ค่ะนะคะส่วนคนข้างล่างค่ะก็มีการโตของเอ่อผู้ผู้สมัครสมาชิกเพิ่มขึ้นใต้สายงานของเรานะคะข้างซ้ายมาถึง สามแสน พี วี ข้างขวามาถึง สามแสน พี วี วันนั้นเราจะได้รายได้บวกลบ สองพัน บาทนั่นเองค่ะนะคะแล้วขณะเดียวกันค่ะเราสามารถสร้างรายได้ของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากคะแนนส่วนตัวค่ะฉะนั้นคะแนนส่วนตัวเป็นตัวกำหนดหรือเป็นปัจจัยที่เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็น เจ็ดแสน พี วี ซ้ายขวานะคะเราจะได้ สี่พัน บาทค่ะนะคะแล้วมากไปกว่านั้นคือ แปดพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมากไปจนถึง สี่หมื่น บาทบวกลบนะคะอะโทมี่เองค่ะมีจุดสูงสุดของการรับรายได้ซึ่งแตกต่างกับธุรกิจทั่วไปนะคะฉะนั้นแล้วเราจึงไม่ต้องกังวลค่ะว่าการเข้ามาร่วมทำธุรกิจอะโทมี่นั้นเราจะมาทำให้คนที่มาก่อนได้รับรายได้ม มากๆหรือรวยนั่นเอง หรือตัดไปเลยค่ะกับคำที่ว่าเราได้หิ้วกระเป๋าไปสร้างบ้านให้คนข้างบนนะคะจนเขามีบ้านหลังใหญ่แล้วเราก็หิ้วกระเป๋าออกจากบ้านเขาโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยนะคะเพราะอะโทมี่มีจุดสูงสุดของการรับรายได้คือบวกลบ สี่หมื่น บาทต่อวันนั่นเองค่ะนะลองคำนวณดูค่ะคูณไปเลย ยี่สิบหก วันนะคะจิ๊ดคูณมาแล้วค่ะนะบวกลบจะได้ตกประมาณ หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนค่ะ วันนั้นความปลอดภัยมาแล้วค่ะนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะการเข้ามาสู่ธุรกิจอะโทมี่อย่างที่จี๊ดบอกไปนะคะเป็นหน้าที่ของเราที่จะอธิบายให้กับผู้บริโภคอธิบายให้กับนักธุรกิจที่สนใจที่จะทำธุรกิจนั่นเองค่ะนั่นคือรายได้รายวันนะคะหรือ General Commission ยังมีอีกหนึ่งรายได้คือการทำ Mastership นั่นเองคือการขึ้นตำแหน่งนะคะรายได้นี้เราเรียกว่า Mastership Bonus ค่ะการทำตำแหน่งของ Atomy เองนะคะมีทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งค่ะตำแหน่งแรกคือตำแหน่ง Sales Master ตำแหน่งที่สอง Diamond Master Sharon Rose Master Star Master Royal Master Crown Master และตำแหน่งสุดท้ายนะคะที่เราทุกคนไปถึงได้แน่นอนค่ะและเป็นจริงได้แน่นอนนั่นคือ Imperial Master นั่นเองนะคะมาดูกันค่ะว่าการที่เราจะทำตำแหน่ง Sales Master เนี่ยค่ะเราจะต้องมีคุณสมบัติใดบ้างนะคะจากการกินใช้ทั่วๆไปของเราในทุกๆวันอย่างธรรมชาติจนถึง เจ็ดแสน พี วี ค่ะนะคะเรามีข้อกำหนดว่าเราสามารถทำตำแหน่งได้สองช่วงเวลาในหนึ่งเดือนนะคะนั่นคือวันที่หนึ่งถึงสิบห้า หนึ่งช่วงและหรือวันที่สิบหกถึงสิ้นเดือนนั่นเองค่ะนะคะโดยเราทำ ตำแหน่งนี้นะคะคือสะสมผู้บริโภคนะคะให้ได้ พี วี ซ้าย สองจุดห้า ล้าน ขวา สองจุดห้า ล้าน พี วี ภายใน สิบห้า วันที่เมื่อสักครู่นี้จิ๊ดบอกนะคะเราก็สามารถทำคุณสมบัติเป็น Sales Master ได้แล้วค่ะตำแหน่งนี้เป็นบันไดขั้นแรกแต่ความมั่นคงค่ะหรือคำว่า passive income นะคะมาอยู่ที่ตำแหน่งถัดไปคือ Auto Sales Master นั่นเองค่ะคุณสมบัติคือการทำตำแหน่ง Sales Master ให้ได้มากกว่า สิบสอง ครั้งต่อปีนะคะรายได้ที่เราจะได้คือบวกลบนะคะอันนี้ขั้นต่ำค่ะบวกลบนะคะ หกหมื่น บาทไปจนถึงแสนกว่าบาททีเดียวนะคะถ้าเราได้อย่างนี้ทุกเดือนนั่นคืออะไรคะความปลอดภัยชีวิตเกิดขึ้นในระดับเบื้องต้นแล้วค่ะนะไม่หยุดครั้งแค่นี้นะคะแน่นอนค่ะว่าการทำธุรกิจอะโทมี่นะคะตอบโจทย์กับคนทุกคนด้วยเช่นเดียวกันคืออะไรรู้ไหมคะ การขึ้นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะคะคุณขึ้นเป็น Diamond Master คุณจะต้องทำให้คนข้างล่างโตไปพร้อมกับคุณด้วย ดังนั้นจึงเกิดคำว่าเป็นธุรกิจที่ข้างบนดึงคนข้างล่างขึ้นข้างล่างดันคนข้างบนขึ้นนั่นเองค่ะเป็นการจับมือร่วมกันเติบโตในธุรกิจนี้ มันตอบโจทย์เราจริงๆใช่ไหมคะ แล้วมันก็แก้ปัญหากับคำว่าธุรกิจเครือข่ายที่ทำให้คนข้างบนรวยนะคะ ฉะนั้นแล้วการทำธุรกิจค่ะนะคะ เราจะต้องโตไปพร้อมกัน โตไปกับทีมด้วยกันนะคะ การขึ้น Diamond Master ไปจนถึง Imperial Master ค่ะ เราจะต้องดึงคนข้างล่างทั้งซ้ายและขวาข้างละสองคนในแต่ละตำแหน่งนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่า Mastership Promotion คืออีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่บริษัทได้เตรียมไว้ให้กับนักธุรกิจค่ะ แต่ Mastership Promotion นี้จะได้เพียงแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวของการขึ้นตำแหน่งในแต่ละตำแหน่งนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะ ตำแหน่งแรกคือ Sales Master ค่ะ เราเราจะได้ HemoHIM หนึ่งกล่อง Skin Care System The Flame หนึ่งกล่อง Evening Care Four Set หนึ่งกล่องค่ะ Diamond Master จะได้เงินสดสด สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมทั้ง HemoHIM หนึ่งกล่อง Skin Care System The Flame หนึ่งกล่อง Evening Care Four Set อีกหนึ่งกล่องค่ะนะคะ ถัดไปเป็น Charlotte Rose Master ค่ะ ตั๋วเครื่องบินทริปท่องเที่ยว สาม คืน สี่ วัน สอง ท่าน พร้อมทั้งเงินสดอีก ห้าหมื่น บาท เอาไว้เป็น Pocket Money ในการไปเที่ยวหรือไปดูแลลูกทีมนะคะ อันดับต่อไปค่ะ Star Master ค่ะ ตั๋วเครื่องบินทริปท่องเที่ยว สาม คืน สี่ วัน เปลี่ยนเป็น สี่ ท่านแล้วนะคะ เงินสดอีก สามแสน บาทค่ะ ต่อไปเป็น Royal Master ค่ะ ตั๋วเครื่องบินทริปท่องเที่ยว สี่ ท่านนะคะ สิบ คืน สิบเอ็ด วันค่ะ แล้วก็เช่ารถให้นะคะในมูลค่า สามหมื่น บาท พร้อมกับบัตรเครดิตอีก ห้าหมื่น บาท เพื่อดูแลลูกทีมนะคะ เงินสดอีก หนึ่ง ล้านบาทค่ะนะคะ ต่อไปค่ะเป็น Crown Master ค่ะ ตั๋วเครื่องบินทริปท่องเที่ยวเหมือนเดิมค่ะ สี่ ท่าน สิบ คืน สิบเอ็ด วัน คราวนี้บริษัทไม่ได้เช่ารถให้แล้วนะคะ ซื้อรถให้เลยมูลค่า สอง ล้านบาทค่ะ บัตรเครดิตให้ใช้ต่อเดือนอีก หนึ่งแสน บาท พร้อมทั้งเงินสดอีก สิบ ล้านบาทค่ะ สำหรับจีนนะคะ เงินสด สิบ ล้านบาทเนี่ยก็เรียกว่า มีความปลอดภัยในชีวิตได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะจีเชื่อว่าหลายๆคนก็มีความปลอดภัยในตำแหน่งนี้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ แต่ไม่หยุดแค่นั้นค่ะนะคะ เรามาดูกันค่ะ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะที่เราจะ ต้องบอกว่านอนตายตาหลับเพื่อที่จะส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ด้วยนะคะ คือ Imperial Master นั่นเองค่ะ ตั๋วเครื่องบินทริปท่องเที่ยว สี่ ท่าน สิบ คืน สิบเอ็ด วันค่ะ รถยนต์ค่ะ จาก สอง ล้านนะคะ ซื้อให้ใหม่ค่ะ เปลี่ยนเป็น สองล้านห้าแสนบาทค่ะ บัตรเครดิตอีก สามแสน บาทค่ะ การที่บริษัทให้บัตรเครดิต สามแสน บาทค่ะ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้บัตรเครดิตซื้อตั๋วเครื่องบินบินไปเพื่อที่จะไปดูแลลูกทีมทั่วทุกประเทศที่อะโทมี่ไปเปิดนั่นเองนะคะ แล้วก็พร้อมกับเงินสดอีก สามสิบ ล้านบาทค่ะ มาดูกันค่ะนะคะ จากการขึ้นตำแหน่งในในแต่ละขั้นของเรานะคะ จี๊ดคำนวณมาแล้วค่ะ ว่าเราจะได้รับรายได้ทั้งหมดเนี่ยตกประมาณนะคะ สี่สิบเอ็ด ล้านบาท ถ้าเราใช้เวลาในการทำอะโทมี่สิบปีค่ะ ลองหารดูค่ะนะคะเราจะได้ต่อเดือนประมาณ สามแสน กว่าบาท สุดยอดไหมคะสำหรับธุรกิจนี้ค่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่จี๊ดบอกไปแล้วว่า การที่จี๊ดเข้ามาทำอะโทมี่เพื่อให้จี๊ดไปสู่ Life Scenario ได้เร็วขึ้นนะคะจี๊ดจะบอกว่าส่วนหนึ่งค่ะ มันมาจากแรงบันดาลใจของท่านอีดอวูนะคะ ซึ่งท่านเป็น Imperial Master ท่านที่สองของ Atomy เอง Bravo My Life ค่ะ ถ้าทุกท่านเข้าไปดูทุกท่านจะเห็นแล้วว่านี่แหละค่ะความปลอดภัยของชีวิตที่แท้จริงนะคะ แล้วก็สามารถส่งต่อนะคะ Bravo My Life นะคะ ให้กับมรดเป็นมรดกให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานั่นเองค่ะนะคะ หลังจากที่ทุกท่านได้รับฟังข้อมูลทั้งหมดแล้ว จีเชื่อว่าธุรกิจอะโทมี่ยากที่ทุกคนจะปฏิเสธค่ะ สวัสดีค่ะ